สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับร้านมาวินเชียงกงนะคะ ที่เห็นนี่คือ เรากำลังจะลากรถคันสีเหลืองนะคะ ออกมาตัดเครื่องให้ลูกค้านะคะ มาดูกันค่ะ มาดูบรรยากาศกัน กำลังจะทำการ ดึงมาตัดให้ลูกค้านะคะ เอาปานนั่นละ อันเขียว โอ้ โอ้ ไหนสะใจว่าไฟจอย หืม นี่แม่บ่มีหลุมมีบ่อนี่แม่ สร้างดึงมาขึ้นนี่แม่ ลูกค้าอยากได้เครื่อง EH 700นะคะ ลูกค้ามาจากสมเด็จ เอาสตาร์ทป่ะนี่ เดี๋ยว จะสตาร์ทเครื่องให้ลูกค้าฟัง บ่อนค่อยเงิดว่ามันบ่มีพวกกัน ตมบ่มีหยังก็เป็นหยังจึงดึงมาขึ้นจังนี้
เบียกตีมันก็จังเสีย
แม่นอยู่บ่จอดไว้โดนบ่ฮะ แม่นบ่
คุบกัน
โอ้ยตัดเอ้ยตัดขายให้ไผละหือ
ตัดจังได๋บ่ได้ ตายทุกที
เออ
ถอดสายได้เหรอ ถอดสายถึงเทิงเลย
เดี๋ยวค่ะ ลูกค้าอยากได้เครื่อง EH 700อ้าย <laughs> เอ็ดคือเทนอเนาะ
เขาไปสักล้านแล้วอยู่นี่
เขาได้จักล้านแล้วเขาได้แค่นี้เห็นบ่
เขาได้แค่นี้ล่ะย้อนโลก YouTube ไปล่ะ
แม่นอยู่บ่ อาจมกันนะ
จมจมเจ้โอ้ยไปพุ่น
กะทิอยากอายค่ะกะทิอยากอายเนี่ย
ว่าจะอยากอายมันเข้าไปมาได้สักล้านแล้ว
ยันคนมี FC
น้องไส้ล่ะ เอาอันนั้นเอ็ดหน้าแก่กับเอาสีบเรื่องนี้ออกจากกันเป็นน้องแล้วจะเอาผู้นี้เป็นน้องฮักแท่นบาทนี่
อันนี้อายไส้
มันว่ายายจอย
นี่เจ้าบนเข้าไปใต้คัสซีเจ้าเห็นสายน้ำมันสองสายมาเลย อันนั้นเราทางน้ำมันมันเขาตัดขายเลย มนเขาไปตัดจังหน่อยจังดึงขึ้นมาผีเลยสายน้ำมัน
ทาง มื้อนั้นทางน้ำมันเฮาตัดให้พี่หมอนมั้งตัดให้ไผให้ยายกี่ โอ้
ตะกรุดตะกรุดตะกรุด
นี่แหละ ยากแต่น้ำเทพื้นหลาย
ตรงนี้ตัวนี้
ยากแต่น้ำเทพื้นหลายบ่ได้อันนั้นตัดเครื่องมาไว้ท่าลูกค้าก็เป็นจังซี่แล้ว ของช่างปั๊บบ่มีใบบ่
ข้าง
ทีวีก็มี LG อย่างดี
โอ้ LG อย่างดีเอาไหมเอาทีวีมาโอ้ทีวีก็มี กำลังจะทำการ ตัดเครื่องออกให้ลูกค้า
ชำแหละครับชำแหละ
เอา
อันแผนก
รอฟังนี่แผนกตัด
อันนี้หาพระนะครับ อันนี้หาพระไม่มีเลยครับ
ก็จะเป็นปอบแล้วล่ะค่ะเธอน่ะ ระวังเลยลูกเอ้ย ระวังคำใบดีๆ
ตัวนี้เดิมๆอ่ะ ก็ซื้อจากทางร้านเรานะครับผมตัวนี้
มันไม่ใช่เครื่องของเรา
ไม่ใช่บ่
เครื่องของเราเป็น6 BD 1 6 BD 6 BB 6 BD 1เราคันนั้นเราเอามาแล้ว
กับไอ้ท่ออ้อม
กับท่อ
ใช่
อ้อมยังไม่เอามา
ท่ออ้อมยังมา
คัดทำไมข่อยจังเลย
โอเคไหม
คลัตช์มันไม่เบรกมันไม่มี
คันนี้ที่แรกว่าจะขับมามันเบรกไม่มีใช่ไหมมาจาก
ที่แรกคันนี้ว่าจะขับมา
ร้อยเอ็ด
เบรกไม่มีเบรกหายเฮ้ยคลัตช์ไม่มีคลัตช์หาย
คลัตช์หาย
คลัตช์หาย
ก็เลยทำการลากมา นี่ลูกค้าอยากได้เครื่อง ลูกค้ามาจากสมเด็จ โอเคอ่ะไปช่วยกันอ่ะเดี๋ยวรอนะคะ
ครับซีตัวนี้ เลขเราก็เจาะขายแล้วนะครับ ซีตัวนี้
เจาะแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวเบิ่งแหน่ข่อยอาบน้ำมัน
เจาะขายแล้วครับ
ลงทุนขนาดบางเนี่ย
บ่เขาเดียวดอก
ไม่มีเวลาจะตัดเครื่องให้ลูกค้าเลยเบิ้ง
มึงจะไปไหน
แบตสองลูก
รับเร็ว
เอาให้กี่ได้ล่ะ โอ้ยบุญ วันนี้ เทพื้นแล้ว นี่ ผลของการเทพื้น มีแต่เทพื้นกับเทพื้นไม่มีเวลาตัดเครื่องให้ลูกค้าเลย เทพื้นเสร็จแล้วจะทำการตัดแล้วนะทีนี้ จะตัดเอา ให้ลูกค้าเลย
ยกมือนะแม็กยกมือนะ
โอ้
ยกมาน้ำกอกเดี๋ยวว่าโบนัสปีใหม่เอาไปยกมือเลย สวัสดีครับสวัสดีครับเอาได้ร้านเดียวนะครับ
เบอ ร์ เอาลงแล้วเอาไปจอดไปเลย ช่างใหญ่
โฟเปิดเครื่องน้ำเลยโฟมีน้ำมั้ง
น้ำน่าจะมีนะ
น้ำมันข้างปั๊มมีด้วยนี่
เออน้ำมันข้างปั๊ม
มันข้างปั๊มอยู่ด้วยโอ้ย
ข้างปั๊มอยู่กับสุดสตาร์ทเลย
มีดอกมีดอก
เนี่ยเฮ้ย
นี่ยังจะยังไงพูด
เพิ่งแยกเพิ่งแยก เอาหม้อไปหม้อไป
ไปยังไง
ขันพอจุจุ
ขันสามตัว
มือนะเฮาอย่างให้อ่ะนี่เด้คนบ้าน
สามตัว
เขาบอกว่า
ไอ้สอน
ขันไปสามตัวแล้ว
ครับผม
โอ้เหมือนกับท่านเดิมบ่
เขามาฮอดท่าร้อยหลอดแล้ว ไปเอารถสกุล ตอนนั้นเป็นเครื่องพีโอเก้าเด้ ตัวนั้น
ตอนนั้นเป็นเครื่อง PO9 ครับ เครื่องโอ้ยสุดยอด
สุดยอด
เครื่องไม่ใช่เครื่อง115เครื่อง
ไม่ใช่นะไม่ใช่
มันไม่ใช่
ไม่ใช่เครื่อง
มันไม่ใช่เครื่อง115พ่อใหญ่ ตัวนี้ก็ยัง
เอียงก็ให้ตาน้องเฮาน้องเฮา แม่ระวังเป็นปอบด้วยแม่เอ้ย
ตัวนี้ก็ยังหาเจ้าของเกมตัวนี้
ไหนตัวไหน
นี่เกมตัวนี้หาเจ้าของยังหาเนี่ยคู่อยู่
วันนี้หาเนื้อคู่อยู่คัสซีเคเอ็มที่ร้านเหลือเส้นหนึ่งนะคะ เหลือเส้นหนึ่งคัสซีบรรทุก
นี่210นี่
210 210ลูกค้าสั่งแล้วลูกค้าสั่งแล้ว
210ตัวนี้210
ตัวนี้ก็เป็น KM
อันนี้โอ้พ่อใหญ่จ่อย
อันนี้พ่อใหญ่แหลม
หามมากเลย เพราะแต่ถุงกับมันใจแหละตัวอะไรเลยนะ
ปู
บัวกูว่าจะฟังสีชอบมันกำลังกินรู้ทั้งหมด ไม่ยังใจไม่ใช่
ทุลักทุเลขนาดเลย เจาะหมายเลขคัสซี ไฟไปโดน เอา ไฟไปโดนสายไฟ
เอายกแป๊บมาสิเลยใจ
โอ้ยทุลักทุเลเนาะเฮา
สายพ่วงมาสายขีดมาเลย มาที่นี่ นุ่มมุดเข้าไปเลยนุ่มมุดเลย มุดเข้าไปตัดสายไฟนี่
มันเข้าไปเส้นนี้
มุดเข้าทั้งหน้าเลย
เอาเบิ่งทุลักทุเลคักบ่
มึงตัดกูว่ามึงล้างไว้เลย
ใส่มีตัดได้นี่นั่นนั่นนั่นนี่นั่นนี่นั่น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 
ก็ได้ตัดอยู่วงกันมันก็ กี่ไปเลย
มือนั้น
เลยเอานี่บวกไปคาดผุนเลยคาดกับน็อตไตเลย
มือที่เฮาสตาร์ทจำได้บ่พออีกี่มือนั่นมือที่เฮาตัดแม่ไฟมันแดงปิลี่ปิลี่อยู่เห็นไหม
มันใหม่ไหม
เออ
นุ่มมึงอย่าบังนุ่ม
สายแดงมันหลุด
เอ้ย ลูกดึงไว้
แล้วมันจำได้หรอ
ได้ปะ เป็นแต่เฮ็ดเป็นว่านั่นเอานุ่มมาขีบใส่หัวน็อต เฮ็ดเป็นวะ
บอกว่าไฟมันถึงไฟมันถึงมันเปื่อย ไฟถึงไฟนวลไฟถึงมันเปื่อย
มือนั้นแห่งไฟแดงจึงครึ่งจึงครึ่งอยู่ตะฟอ ไฟหลดออกเบิดคู่ขวานเลยพัดลม
อะไร
พัดลมกับมุนเบิดไฟหน้าไฟหลายไฟท้ายออกเบิดเลยมือนั่นมือที่เฮาตัดไว้ในกระซี
อะไร
กี่มุดกับเบิดกี่
อืม
บัดที่นี่
โอ้ยเมื่อนะ
มึงเห็นสาย
ก็เปิดปลั๊กไว้
นั่นล่ะสั้นเดียว
เออนั่นละ
เออว่าลมขี้ลมท่า
ดึงจะถอดเออตัดเอาอันนั้นตัด
มีตัดนี่
เออ
มีสีเงาไหม
เออ แล้วก็จ้างตัวนั้นไปจี้ใส่ตัวหุ้น ทำว่าอยากจี้พุ่นก็สายไฟมาต่อสายนึงมาจี้อยู่ข้างนอกสิ
มันแม่นใจยัง
เขาเดี๋ยวมันห้อง170,000นะ ห้อง270,000
อืม
ตัดถึงสายวะ
เราก็ได้ตัด
แล้วปลายังไงมันก็เลย
สายตัวกูบอกมึงหันเลย
นี่เด้
ตัดสองสายเลยก็เลยมึงจี้เอา
มันสามสายหมดเลย
ตัดตัดมา
เขาอะไรวะ ออกมาให้พญกีจัดการ
ผมไปว่า
เอายัดเลย
ลบออกเลยนะ
ขึ้นไป
ที่ออกมาเพชรมาออกมา
ขึ้นมาเลย
เปล่าเปล่า
ต้องขึ้นไหม
มันสายมันตึง
ตึงวะ
หากระแยกหนึ่งเนาะ
หัวนอนแม่โค้งไหม
อุ้ยมันนอนไปโค้งบ่มีไปร้านลุงที่เด้อหลาย
หลังที่เลย
เออบอกไปร้านลุงที่เลยหลาย เออ น็อตแบคโค
หัว
เพิ่นอยากได้น็อตมาสั้นถอดให้เพิ่นแหน่
เดี๋ยวกินกาแฟ
ขึ้นบ่ แยกแยกแยก บ่ขึ้นก็ต้องขึ้นแยก
มันตึงหมดเลย
อืม
ปิงออกก็คนที่
อยู่ข้างในเลยว่าที่เกียร์
บ่เราสิต่อออกไปข้างนอกคุณแล้ว
สายรถขาดขอขาดใส่ๆจ้ะขาดใส่ข้างรถได้บ่
ขึ้นไปได้
ครับ
ขึ้นปะ
ขาดใส่คันสี่ก็ได้
โอ้ยมันต้อง
มีสายไฟต่อบ่เนี่ย
สายมันติ่ง
อันนี้กำลังโยกอยู่
ฮะ มันมาวะ
กำลังไป
ต้องแยกโดนๆตัวเนาะ
แยกเลย
เพราะมันบ่ได้ไกลไหมสายมันบ่ไกลเนาะ
น้ำมันกำลังใหญ่ใจหัวไปกี่ปุ๊บ
เออ
เอาสายต่อเมื่อกี้ สายน้ำมันมันขาดบ่บ่ขาดบ่
นั่นเนี่ยน้ำมันกำลังออกอยู่
นั่นเดีนั่นเดีเอามาแล้ว
ไปบ่นะ
มาแล้ว
ไปบ่
น้ำมันดูดแล้ว
เนาะ หาหมองคีบใส่ดินได้บ่ได้บ่นะจะพาออกมาคีบใส่คันสี่เลยน่ะ
ใส่ก็คีบเลยจ้อยใส่ดินซื่อ
ลงทุนแถวบางกีไหม คนน้อยอ่ะ เฮ้ยลูกค้า <laughs> เจ้าอยากได้หยัง
มาหาน็อตไป
เห็นที่ร้านซอโยด
แปลง
จะเลือกเอาไหม เลือกเอาเลย
คีบแล้วมั้ง คีบทำไม
มีบ่น็อต
เดี๋ยวลองจึกจึกเบิ่งกัน
ต้องใส่ผมสิพ่อเอาไมโครขึ้นเท่นเลย
เออเจ้าเลือกเอาเลยเลือกเอาเลยไปตรงนี้ปะ
เจ้าอย่าบอกว่าพี่ก่อน
มันสิพุ่งมันสิพุ่ง
ผมมีเกียร์บ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พัดลงสด
ห่วย
เดี๋ยว
พัดลมติดหมดเลยปิดออก
พัดลมติดเบิดแหละไฟก็ติดแล้ว
เกี่ยวพอแปลกลูกต่อตรงเลยนี่
ตัวตรงมันติดหมดเลยพุ่น
อืม
ไฟมันช็อตเนาะ
มันเปิด
แตะมันกัน แตะมันกันสิ
เศร้าไป
แต่น่ะ
แต่แล้ว
มีสิ
มิสซิลี่ก็แสดงว่ามันดับแล้วตัว
ดับแล้วเอาแตะ
เฮ้ยเกียร์เกียร์เกียร์
ก็ย้อนก็ยังบอกว่าผ้าเกียร์ผ้าเกียร์
โอ้ยบาอยู่ว่าเป็นหยัง
ว่ากูเหยียบคาดอยู่
คัดยังคัดมั้งมีไหมคัดหนีไหม
กูเหยียบคาดมาอยู่
เหยียบค่ะ
คัดไหมคัดหนีไหม
อ้าวเหยียบ
ลงไปกันนะ
อันอาย
เอาได้ไป
อยู่ร้าน
ยับบอกเด้อเก่ง
เออติดแล้ว ฮะเนี่ยพนังถ่ายอยู่หัน ค่ะ อ่ะลังเทินมีเนาะ เออ หามังเอาหามังเอา ติดแล้วติดแล้ว ไปไหนสัมผัสไหม
สัมผัส
เบ้าดิมวนมวน
สัมผัสเรื่องนี้
มีความรู้สึกว่าจังไหน เจ้าสิไปนั่งอย่างของลูกค้าเจ้าบ่ต้องนั่ง ฮะ มักตัวไหนมันจะเอาตัวหุ้น โอเคแล้ว เดี๋ยวตกลงกับลูกค้าก่อน
ตรงนี้ก็เนาะ รถทุกคน
ว้าวตั้งเครื่องขาวเนี่ยอาจจะเป็นน้ำปั๊มตั้งปั๊มอ่อน ปั๊มอย่างดังอ่อนกับมีเครื่องเลยเพราะว่าเครื่องนี้ก็รวม คือเขาตั้งปั๊มเนี่ย ไม่อ่อนมีเครื่องเลย ตั้งปั๊มแก้
รถซุ่มผมกับวัดนี่นะ ถึงทรงนี้นะครับเครื่องเงิน
โอเคแล้วสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้ด้วยกับร้านมาวินเชียงกง ขอบคุณค่ะ